วิดีทัศน์การประเมินการดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบ ด้านการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย เพื่อฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ของผู้เรียน โดยใช้กระบวนการ สี่ ช และ หนึ่ง ป ของโรงเรียนบ้านบือราเป๊ะ โรงเรียนบ้านบือราเป๊ะ ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลโคกเคียน อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง บริหารงานโดย นางอรทัย สว่างกิจวัฒนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบือราเป๊ะ โรงเรียนบ้านบือราเป๊ะ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งหมดจำนวน สิบห้า คน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสี่สิบ คน ด้วยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โรงเรียนบ้านบือราเป๊ะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีภาวะถดถอยเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า เป็นระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา ทำให้เกิดภาวะการอ่าน การเขียนของนักเรียนถดถอยลง ซึ่งส่งผลกระทบต่อการเรียนวิชาอื่นๆด้วย ทางโรงเรียนบ้านบือราเป๊ะ โดยผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูได้มีการประชุมปรึกษาหารือ และได้จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย เพื่อฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ของผู้เรียน โดยใช้กระบวนการ สี่ ช และ หนึ่ง ป โดยมีรายละเอียดดังนี้ กระบวนการที่ หนึ่ง ช เช็ค ดำเนินการจัดกลุ่มให้กับผู้เรียนในแต่ละชั้นเรียนเป็น สาม กลุ่ม คือ กลุ่มดี กลุ่มพอใช้ และกลุ่มปรับปรุง กระบวนการที่สอง ช ช่วย ครูประจำวิชาทุกชั้นเรียน จัดกิจกรรมเสริมทักษะการอ่าน การเขียนให้กับนักเรียน โดยผ่านการทำกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมห้องเรียนในฝัน จัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดสื่อการสอนอิเล็กทรอนิกส์ Interactive Touch Frame กิจกรรมสื่อช่วยสอน กิจกรรมเสริมการอ่าน การเขียน
อ่านคล่องร้องเล่นสายรุ้ง สายรุ้งมีเจ็ดสี ดูให้ดีสีสวยงาม
กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน กิจกรรมภาษาไทย ภาษาอังกฤษวันละคำ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมเสริมทักษะทางวิชาการ กระบวนการที่สาม ช ชม ชื่นชมนักเรียนในการทำกิจกรรมทุกครั้ง กระบวนการที่สี่ ช ชู ชูเกียรติด้วยการยกย่อง ชมเชยนักเรียนที่มีผลการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทยสูงขึ้น กระบวนการที่ห้า ป ประเมิน หลังจากนักเรียนได้ทำกิจกรรม ครูประจำวิชาร่วมกันประเมินผลจากการทำกิจกรรมของนักเรียน ดังนี้ ประเมินนักเรียนด้วยการสังเกต สัมภาษณ์ หรือแบบประเมินผลตามความเหมาะสมแต่ละระดับชั้น ประเมินผลการพัฒนาการอ่าน การเขียนเพื่อจัดระดับคุณภาพของผู้เรียนว่าอยู่ในระดับดี พอใช้ ปรับปรุง ครูทุกชั้นเรียนร่วมกันทำ พี แอล ซี การพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย เพื่อฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน จากผลการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน Reading Test อาร์ ที พบว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคะแนนสูงขึ้นกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ สามสิบสามจุดสาม ซึ่งจัดอยู่ในระดับดีมาก นอกจากนี้ส่งผลให้โรงเรียนบ้านบือราเป๊ะ มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ร้อยละ สี่สิบจุดเจ็ดแปด ซึ่งสูงกว่าคะแนนเฉลี่ย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โรงเรียนบ้านบือราเป๊ะ มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ระดับโรงเรียนอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบจุดเจ็ดแปด ซึ่งสูงกว่าระดับจังหวัดอยู่ที่ร้อยละ สองจุดห้าศูนย์ การดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบด้านการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย เพื่อฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ของผู้เรียน ได้ตอบสนองนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง เรื่องการยกระดับคุณภาพการศึกษา